To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
อ่า อ่ะอ่ะยี่สิบหกปีแล้ว
ขอให้
จะจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
พี่เป็นคนดีพี่ไม่อยากเปลี่ยน
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบว่า เรื่องดีๆยังเก็บไว้เรื่องที่ไม่ดีก็จะพยายามปรับปรุงตัวเอง
อ่า
แล้วก็ ยี่สิบหก ปีแล้วขอให้พี่ๆนักข่าวทุกคนยังสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอเป็นให้เป็นปีที่แบบว่า พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆไปพร้อมๆกับพี่
อ่า
ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดของพีเหมือนกัน
อ่า
สุขภาพแข็งแรง
ได้ครับ
เฮงๆปัง
ได้ครับผม
คนข้างๆล่ะคะ ๆเกิดคนข้างคนข้างอยากอวยพรอะไรคะ
คนข้างๆเขามีมีอะไรพิเศษให้
อะไรนะฮะ
อยากอวยพรอะไรคนข้าง
ผมอวยพรเขาทุกวันที่ที่จะวันเกิดหรือไม่วันเกิด ผมก็อวยพรสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาอยู่แล้ว
อวยพรว่าอวยพรว่า
อวยพรว่าอืม เราเล่นเราเล่นนะ ก็ก็ก็ผมว่า เขา เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จเป็น global star อยู่แล้วเขาก็ มีแต่ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รอเชียร์รอ support เขาอยู่แล้ว เออ
ขวัญล่ะของขวัญของขวัญอยากให้เขาเจอคนดีๆไหม
ฮะ
อยากให้เจอคนดีๆไหม
อยากให้เขาเจอคนดี
ใครนะพี่
คนดีๆที่หูดีๆอ่ะลูก
อ๋อ
คนดีๆที่หูดีๆ
อ๋อ พี่พี่พูดแล้วไม่ค่อยได้ยินเลย
พี่แสดงว่าเขามีของขวัญให้เราใช่ไหม
ไหนล่ะพี่ พี่นึกว่าจะเป็นซีนแบบเซอร์ไพรส์แบบเฮ้ยอย่างเงี้ย ไหนอ่ะ
ไม่พีถ้าหยิบอันนี้มันจะต้องเป็นอะไรเล็กๆไหม
เออ
ต้องเป็นอะไรนะ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลืมเอามาว่ะ
มีไหมมีเตรียมไว้ไหม
อะไรนะฮะ
มีเตรียมไว้ไหมของขวัญ
ไม่มีเลยพี่ ไม่เห็นจะมีเลย ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
หรือว่าเราเตรียมเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเรากลัวเขารู้
อะไรนะฮะ
เออเราเตรียมเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์แปลว่าอะไร ไม่รู้จักเลยเซอร์ไพรส์คืออะไร
เตรียมคุกเข่าหรือเปล่าคุกเข่าคุกเข่า
คุกเข่าทำไม เราไม่เคยคุกเข่าให้ใครเราเล่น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 
แต่แต่ทุกปีเราต้องมีของขวัญให้นะแต่ทุกปีเราต้องมีของขวัญให้นะ
ไปเรื่อยเลยนะ อะไรนะฮะ ปีนี้เหรอ ยังไม่หมดวันเลยนะครับ
อ่า
ไม่ต้องมาดึกมากค่ะเดี๋ยวเมา
<laughs>
เออปีนี้จะมีไหมเซอร์ไพรส์ดึกๆเนี่ย
บอกกันมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิพี่ โอ้โห
แสดงว่าเราก็เตรียมไว้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ วันนี้มันเกิดเขาเหรอเนี่ยโอ้ตายละ
เมื่อกี้ใครอวยพรไป
ลืมไปแล้วลืมไปแล้ว
ยี่สิบหกปีแล้วค่ะยี่สิบหกกะรัต
อ่า
เรา
แหวนแหวนแหวนโบนี่เราไม่เอาเลย
สำหรับสำ
ยี่สิบหกกะรัต
ยี่สิบหกกะรัต
เราไหวไหม เราพอไหมเงินในกระเป๋ายี่สิบหกกะรัต
ยี่สิบหกกะรัต
เดือนเดียวเขาก็หาได้แล้วพี่
ไม่ผมไม่มีความรู้เรื่องอ่าเพชรพลอยอัญมณียี่สิบหกกะรัตคือเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ คืออะไรผมก็ไม่รู้ มูลค่าอะไรผมก็ไม่รู้ เพราะว่าผมฝักใฝ่แต่เรื่องการทำงาน
อ่ากับบริษัทดิ พี่พี่ในมันมันเกิดปีนี้พี่ตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษบ้าง
วันเกิดปีนี้เหรอครับก็ อยากอยากใช้เวลากับครอบครัวมากกว่าแล้วก็
แต่ทำงานนะ วันนี้มาทำงาน
แต่ไปทำงานไงก็จะได้มาเจอแฟนคลับก็คือหนึ่งในครอบครัว
อ่า ดีแล้วไง ดีแล้วไง
มีให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างไหมพี่
ของขวัญกับตัวเองเหรอครับคิดว่าพี่ให้ทุกวัน
<laughs>
ก็ของขวัญกับตัวเองก็ปีนี้เป็นเป็นแบบว่าพักผ่อนละกัน แล้วก็ หลังๆเหมือนเราก็ซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วก็ก็ปีนี้ก็ขอให้รางวัลกับตัวเองเป็นแบบเป็นการได้พัก
อ่าก็คือจะไม่รับงานแล้วเหรอ
ใช่ bye bye ลาก่อน
ไม่ทำงานแล้วเหรอ
ไม่ทำงานแล้ว
จะพักแล้วเหรอ
จะหนีไปเอ่อฮันนีมูนแล้วก็แต่งงานแล้ว
อ่าวันนี้จะแต่งงานแล้วก็เข้าธีมเข้าธีมคอนเสิร์ตเลยค่ะ
เข้าธีมคอนเสิร์ตเลย
ไม่ใช่ผมแน่ๆว่าผมยังทำงานอยู่ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ไอพีตอบก่อนแต่งกับใครแต่งกับใคร
อ่า
นี่ไงเม้นกับตีตีเขาแต่งงาน Oh my god Billkin and P P Krit The Red Envelope Wedding Concert Presented by JisuLife ชื่อยาวมากหายใจไม่ทัน
ชื่อชื่อเป็น Billkin and P P Krit แต่ว่าเป็นงานแต่งของเม่นกับติตีอ่า
แล้วบิวกิ้นกับพีพีจะแต่งงานกันไหม
อะไรนะฮะ
บิวกิ้นกับพีพีจะแต่งงานกันไหม
อะไรนะพี่อะไรนะฮะ
เนียนไม่ได้ยิน
อ๋อ
หูดับหูดับหูดับ
อะไรนะมีอะไรอีกไหมฮะ
บิวกิ้นกับพีพีจะแต่งกันในคอนเสิร์ตไหม
เรื่องอะไรนะ
บิวกิ้นกับพีพีจะแต่งงานกันไหม
อ๋อ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
อนาคตเนี่ยมันไม่แน่นอน
อ่า
มันมันจะใกล้ๆนี้ไหมลูก
มันก็
มันมัน
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหนูพี่
อ่า
มันจะมี big surprise อะไรในคอนเสิร์ตไหม
อะไรนะฮะ
มันจะมี big surprise อะไรในคอนเสิร์ตไหม
เซอร์ไพรส์เราเตรียมโชว์ที่ดีแล้วก็ให้ทุกคนอ้าปากหวอตลอดโชว์เลย
อ้าปากหวอเพราะว่า
อ้าปากหวอเพราะว่าไฟดับ
อ่ะพูดถึงในคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยอ่ะรายละเอียดของคอนเสิร์ตครั้งนี้อ่ะความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นต่อยอดมาจากโปรเจกต์หนังเรื่องซองแดงแต่งผีครับแล้วก็ได้มาทำคอนเสิร์ตวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้นะครับผมมิถุนายนขายบัตรวันพรุ่งนี้วันแรกนะครับบอกเลยว่าข้างในเนี่ยมีเซอร์ไพรส์โชว์เยอะแยะมากมายไหม
เยอะแยะมากมายก็อย่างที่พี่บอกหมายถึงว่าโชว์ส่วนหนึ่งอะครับมันก็จะถูกอ่าต่อยอดมาจากหนังภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีแต่หมายถึงว่าพอมันเป็นงานแต่งอย่างเดียวอะมันก็จะมีอ่า angle อื่น ๆ ที่ถูกตีความมาทำเป็นโชว์อีกที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหนัง แล้วก็อาจจะมีอะไรที่แบบ happy อ่ะความรักมันเป็นงานแต่งแหละพี่หมายถึงว่าในซีนมันเป็นแค่การแต่งแบบเหมือนกับว่าไม่จำใจแต่งเนาะจำใจแต่งก่อนที่จะผูกพันแต่หมายถึงว่างานแต่งอันเนี้ยมันคืองานแต่งแบบงานแต่งอะพี่เออ
อ่า ถ้างานแต่งอย่างนี้พี่ต้องไปกั้นประประตูเงินประตูทองแล้วนะ
กั้นกั้นประตูเงินประตูทอง
ใช่เออ
กันเลยพี่ชอบ
<laughs>
พี่ชอบ
จะมีไหมจะมีไหมซีนแบบนี้ซีนแบบลักละละการการ relate กับงานแต่งอะไรเงี้ย
ก็ก็จริงๆแล้วบอกบอกได้ว่าผมว่าไอ้กิมมิคของความเป็นงานแต่งอะไรเงี้ย element อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะมีมาอยู่ในโชว์อาจจะมีมาอยู่ในในการที่แตกออกมาเป็นไอเดียในใน
อ่าฮะ
element ต่างๆในในคอนเสิร์ตนี้ไม่อยาก spoil เยอะพี่เดี๋ยวไปถึงแล้วคนก็จะแบบเหมือนกับว่ารู้ว่าจะเจออะไร
ไม่อยาก spoil หรือไม่รู้
ฉันไล่เพลงตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายได้เลยตอนนี้
อ่า
ทั้งหมดกี่เพลง
เอาเอออ่าเท่ากี่เพลง
สามสิบนิดนิด
อะไรนะครับ
ถามแล้ว
ไม่เบลสุด
พี่เบลซูเขาเตรียมตัวร้องเพลงเมื่อคืนเขาร้องเพลงอะไรกันแฉนะคะนี่
นอกจาก อ่า นอกจากห้าเพลงในซองแดงแล้วอ่ามันจะมีเพลงพิเศษอะไรใส่เพิ่มเข้ามาอีก
ครับ
มันมันจะมีแค่ห้าเพลงนั่นแหละ
ง่าย
แต่ว่าร้องวนเหรอ
เพราะว่ามันมาจากซองแดงมีมีห้าเพลง
ครับ
เออ
ก็คือมีแค่นี้เลย
มีแค่นี้ก็คือห้าเพลงอ่ะมีแน่นอนแต่หมายถึงว่าอ่ะเราลองมองในสมมุติงานแต่งงานอ่ะมันจะต้องมีมีพิธีการอะไรบ้างมีช่วงไหนบ้างมีการอ่า
เออ เออเออ
introduction มีช่วงแบบ
เออ
ตัดเค้กไหมมีช่วง
เออ
after party ไหมมีช่วงญาติพี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะถูกตีความออกมาเป็นโชว์แล้วก็เพลงแต่ละเพลงที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหนังมันก็อาจจะถูกหยิบมาใช้ในการทำให้ให้งานแต่งมันแบบสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ แต่แต่พี่ลุ้นซีนเข้าห้องหอว่าจะใช้เพลงอะไร
อ่า
ซีนเขา มันมีไหมซีนเนี้ยมันมีไหมในคอนเสิร์ตเออเขาซีนเขา
ซีนเข้าห้องหอเข้าห้องหอคืออะไรล่ะครับ
มันคือส่งตัว
เอาไปแต่งเสร็จแล้วก็ต้องมอบตัวส่งตัวเข้าห้องหอ
เข้าห้องหอคือเวลาเราเรียนมหาลัยใช่ไหม
อ่าฮะ
เราอยู่สมมติเรามาจากต่างจังหวัดเราอาจจะต้องอยู่หอ
แล้ว อ่า
เพราะว่ามหาลัยเนี่ยมันไกลหรือ
ก็ก็ต้องเก็บกระเป๋าเข้าไป
ใช่หรือบางทีเราต้องอยู่หอกับเพื่อน
เข้าห้องหออ่าโอเค
เออ หอมีหลายอย่างเคยดูนี่
หออะไรหออินทู
หอคอยรู้ไหมหออินทูเคยรู้ไหม
หออินทู
ไปเรื่อยมาก
หออินทูรู้
เราดู เราสองคนดูกันตลอด
ใช่
สินสอดสินสอดร้อยล้านเพราะว่าหนังร้อยล้านแล้ว
เออสินสอดเนี่ยเนี่ยเออสินสอด
ฮะ
หนังร้อยล้านแล้วสินสอดร้อยล้านไหมคะ
เออ
สินสอดร้อยล้านเหรอพี่ผมจะเอาเงินที่ไหนล่ะฮะร้อยล้านนี่ถ้าผมมีนะผมคงใช้ใช้ประมาณสิบชีวิตที่ผมมีใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ทุกวันนี้ผมกินข้าวกะเพราง่ายๆถ้าผมได้กินข้าวง่ายๆสามมื้ออยู่กับคนที่เรามีความสุขแค่นี้ก็พอแล้ว
ผมก็เลยซื้อรถคันที่แปดครับ
แต่จริงๆแต่จริงๆต้องฉลองก่อนเพราะว่าหนังร้อยล้าน
อ่าก็อ่ะหนังร้อยล้านพีพีขอบคุณ
ดีใจครับขอบคุณขอบคุณแฟนๆมากๆที่ที่ให้การ support ครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยล้านแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมันมันมีคุณค่าสำหรับพี่มากนะครับหมายความว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยแล้วก็เป็นภาพยนตร์คู่เรื่องแรกด้วยแต่อาจจะเออไม่ได้เท่าหลานมากอะครับสองสาม
สองพันสองพันสองพัน
สองหมื่นกว่าล้าน
สองพันสองพันกว่าล้าน
ล้าน สองพันกว่า
ไม่สองหมื่นล้าน ยู เอสดอลลาร์แล้ว
สองหมื่นล้านเออ
ฮะ
หลานมากตอนนี้
เหรอ ก็ไม่ได้แปลกใจเอาหรอก แซวแซว
ไม่ก็คือดีใจครับดีใจมากกว่าแล้วก็
กำกำลังจะเดินทางไปฉายยังสามสิบพื้นที่ทั่วโลกด้วย เป็นไงบ้างกับความรู้สึกเราที่มันหนังจะไปทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ดีใจดีใจมากครับเพราะว่าอ่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ที่ที่ไม่ได้มีแค่หนังเนาะหมายถึงว่าเรามีโอกาสได้ได้ได้ ร่วม ร่วมทุนในการทำโปรเจกต์นี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเรามีโอกาสได้ร่วมทุนมันเลยหมายถึงว่าเราก็จะมีหลาย ๆ แง่มุมที่เรามีโอกาสได้เข้าไปร่วมทำสิ่งนี้ตั้งแต่อ่าการ วาง plan ทั้งหมดของโปรเจกต์นี้เลยอะไรเงี้ยผมว่ามันมันเลยอาจจะทำให้ หนังเรื่องนี้ได้ร้อยล้านมันก็มีคุณค่ากับเราอีกมาก ๆ มาก ๆ เลยครับก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนจริง ๆ ในที่ที่เข้ามาดูเข้ามา support ขอบคุณแฟนๆขอบคุณอ่าคนดูทุกคน ขอบคุณแทนทีมงานทุกคนเลยนะครับขอบคุณแทนทีมงานแล้วก็ จี ดี เอช จริงๆที่ทุกคนเหมือนกับว่าเข้ามาให้การสนับสนุนหนังเรื่องนี้แล้วก็ รักหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้คุณค่ากับมันครับดีใจมากร้อยล้านแล้วก็ ยังไปต่อได้นะครับยังยังอยู่ในโรงตอนนี้ยังอยู่ในโรง
ยังมีอีก สามสิบ พื้นที่นะ
อ่า
เตรียมตัวไปฉายแล้วมันก็ไปต่อยอดได้ในคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ใช่ครับ
เออธีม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 มายังมางานแต่ง
ธีมก็คือ
เราคิดธีมเสร็จยังอ่ะ
เออ
ขาวแดง
ขาว
ขาวแดง
ขาวแดง
ขาวแดง แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะขาวแดงอยากจะเป็นญาติผู้ใหญ่ใส่ชุดไทยใส่อะไรกันมาก็ไม่ว่ากันนะฮะอยากจะเป็นใครอยากเป็นเค้กอยากจะเป็นแต่งตัวเป็นแหวนแต่งตัวเป็นอะไรก็ก็เป็นขาวแดงที่มางานแต่งแล้วกันอ่า
ถ้าเพื่อนเจ้าสาวมาเยอะๆได้ไหม
อะไรนะฮะ
เพื่อนเจ้าสาว
เพื่อนเจ้าสาวเข้ามาเยอะตลอดอยู่แล้วนะฮะงานไหนเพื่อนเจ้าสาวเข้ามาเต็มห้องอยู่แล้ว
ไม่แล้วซองเราจะมีพอให้เพื่อนเจ้าสาวเหรอ
อะไรนะ อะไรนะฮะ
ซองเราจะมีพอให้เพื่อน
ซองมีแต่เงินไม่มีฮะซองมันมีอยู่แล้วฮะ
อ่ะงั้นถ้าถามถึงเพื่อนเจ้าสาวหน่อยค่ะ guest ครั้งนี้
เจ้าสาวครับ
กี่กี่คนค่ะ guest ครั้งนี้
เอ่อ guest ครั้งนี้เหรอครับก็ คือในงานแต่งเนี่ยพี่ว่ามันก็ต้องมีแบบว่าแขกรับเชิญมีเพื่อนเจ้าสาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยฝั่งเพื่อนเจ้าสาวก็ เอาเป็นว่าแบบมีแบบ พอกรุบกริบแล้วกัน ก็ต้องแบบว่ามีพอกรุบกริบบ้างแต่หลักๆ ก็จะเป็นโชว์คู่ของเราสองคน
อ่ะแล้วฝั่งฝั่งฝั่งเจ้าบ่าวฝั่งเพื่อนเจ้าบ่าว
เพื่อนเจ้าบ่าว
มีใครขึ้นโชว์ไหม
ฝั่งเพื่อนเจ้าบ่าวมีใครขึ้นโชว์ไหม จริง ๆ อย่างที่พี่พีบอกผมว่าหลักๆ มันจะเป็นพอพอมันเป็นธีมงานแต่งอะไรเงี้ยหลัก ๆ มันจะเป็นโชว์ที่มัน based on การโชว์คู่กันเป็นหลักอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว part เดี่ยวก็ยังแบบเป็น part เล็กๆ มากๆอะไรเงี้ย โชว์หลักคือคู่กันแล้วก็ใครแต่ละคนที่มาเสริมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแซมๆขึ้นมาบ้างตามฟังก์ชัน เพราะว่าเวลาแบบเวลาเราไปงานแต่งมันก็ต้องมีพิธีการมีเชิญผู้ใหญ่มาพูดมีอะไรมาอะไรเงี้ยมันก็ต้องไม่ได้แต่งกันสองคนมันก็ต้องมีคนอื่นขึ้นมาบ้าง แต่ว่าหลักๆก็คืออยากให้โฟกัสที่ เราจะทำอะไรกันมากกว่าอ่า
จากจาก production ของคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของพีพีบิวกิ้นมันคือแบบสร้างมาตรฐานไว้สูงมากคุณอาจจะคาดหวังกับ
ครับ
production ครั้งนี้ว่าเออเราจะเห็นอะไรกันบ้างบนเวทีสำหรับ
เราเราทำมาเกือบทุกอย่าง
ก็มีลำโพงอะมีไฟมี
แน่นอน
แอบพี่พี่แอบเห็นเวทีแบบว่ามาบ้างแล้วเล็ก
อ่า
อืม
ๆก็อะไรใหม่ๆอีกแล้ว
อ่า
ก็ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
เวทีก็ถูกคิดแล้วก็ develop มาจากความเป็นงานแต่งเหมือนกัน อยากให้อยากให้ทุกคนเข้าไปรอดู ก็จริงๆ ผมว่าเรื่อง production อ่ะพอพอมันเป็นธีมงานแต่งเนาะมันมันก็อาจจะเน้นฟังก์ชันเพื่อเพื่อการที่จะทำให้เหมือนกับว่า เล่าแต่ละ sequence ของงานแต่งเนี้ยให้มันดูเป็นผมว่ามันเป็น moment ที่มัน happy นะเป็น moment ที่มัน positive แล้วก็หมายถึงว่ามันเป็นมันเป็นงานแต่งงานอะงานแต่งงานอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาเหมือนตัวตนของ My Pleasure พี พี Krit เขาจะเหาะเหินเดินอากาศอะไรเงี้ย
หนูขอฟ้องหย่าค่ะ
อันนี้
เอ้ายังไม่ทันแต่งเลย
ยังไม่แต่งเลย
ทำไมรีบหย่าจัง
เลิกเลยเหรอ
พาดหัวข่าวพีพีฟ้องหย่า
หย่า
อ่าหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ sweet เรียบง่ายแล้วก็ยืนยาว
สวีทเรียบง่ายยืนยาว
ฮะ
สามคำนี้เลย
ก็อาจจะไม่ได้เรียบง่ายมากนะจริงๆแล้วมันก็มีอะไรแบบอ่าที่แบบตื่นตาตื่นใจเหมือนกัน เพราะว่าพีพีเขาทำอะไรแบบธรรมดาไม่เป็นนะพี่
เขาอยากเห็นพวกเธอแบบห้อยสลิงลงมา
มีไหม
ก็เห็นพีพีครับ
โอเคคนเดียว
แล้วผมเดินออกมา
กลัวความสูงกลัวความสูง
ความสูงครับ
เราจะแห่ขันหมากแบบโหนสลิงได้ไหม
ไม่ได้
เอาหรอ
มันจะกลัวความสูงนะพี่ แต่ว่ามันก็มีอีกหลายวิธีนะ
อ่ะชุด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 เจ้าสาวชุดเจ้าบ่าวทุกคนต้องคาดแบบอื้อหือจะมายังไง
คือหนูคิดคร่าวๆยาวประมาณ แปดสิบ เมตร
อืม
แต่ว่าภาพไม่พอเขาบอก ก็เลยต้องลดเหลือแบบว่า อาจจะแบบ สาม เมตรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกเลยครับว่า dress code ก็คือขาวแดงอะไรอย่างเงี้ยชุดก็รอดูว่าขาวแดงจะเป็นแดงไหน
ครั้งครั้งที่แล้วเปลี่ยนชุดกันกันตลอดเวลา ครั้งนี้จะยังไงสำหรับชุดของพีพี
ก็อาจจะเปลี่ยนน้อยลง เพราะว่าเราคู่กันไง
ใช่
ของบิวกิ้นทันไหม
อะไรนะครับ
ชุดชุดของชุด
เขาเปลี่ยนเมื่อไหร่ผมก็เปลี่ยนเมื่อนั้นเลยฮะ
อ่า
คือจริงๆแล้วผมผมอาจจะเป็นคนแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเปลี่ยนชุดเยอะนะ แต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่า ถ้าเขาเปลี่ยนแล้วผมก็ต้องเปลี่ยนด้วยใช่
ทีนี้เราเครียดไหมเราต้องแบบเลือกชุดให้แบบว่า
เออให้ match กัน
ให้ match ให้ทันเขาอะ
อืมผมไม่ไม่ไม่เครียดนะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วปกติแบบพีพีเขาก็จะชุดแบบนำล้ำหน้าผมไปไกลอยู่แล้วผมก็ผมก็จะเน้นอ่าความเรียบง่าย
ย้ำอีกครั้ง
คลาสสิก
ว่าฟ้องหย่า
เรียบง่ายคลาสสิกมี detail quiet luxury
บ่าวสาวก็ต้องตกลงกันยังไงซีนเนี่ย
อะไรนะฮะ
มันดูแบบ
ตกลงกันอย่างนี้อะพี่ตกลงกันก็คือเดี๋ยวพีพีเขาจะส่งชุดที่เขาจะใส่มา
ให้
แล้วเดี๋ยวผมมาไปหาชุดที่เข้ากับเขา
อ๋อ
เพราะว่าเราตามใจเขาไง
เอา
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
เราตามใจเขาไง
งั้นรอบนี้บิวกินใส่ชุดพีพี
อ่า
พีพีใส่ชุดบิวกิน
ชุดบิลกินอ่ะแบบที่บิลกินใส่อ่ะใครก็ใส่ได้
เออ
ชุดแบบที่พีพีใส่อ่ะ
บิวกิ้นใส่ได้
พีพีใส่ได้คนเดียว
นี่ไงเธอก็ใส่ได้
ฮะ
ง่ายๆนี่
ใส่ไม่ได้
ข้างในเหมือนกันเลย
ติดแบรนด์
ติดแกม
ติดแบรนด์
อ่ะมันมีโปรโมชั่นหนัง
ครับ
วันหยุดเก้าสิบเก้าบาทด้วย
ฮะ
บอกแฟนๆหน่อยว่า
โปรโมชั่นบัตรคอนเสิร์ตเหรอเก้าสิบเก้าบาท
หนัง หนังหนัง
อ๋อ
มันหยุดมันหยุดมันหยุด
อ๋อ
เก้าสิบเก้าบาท
ก็วันที่ สามสิบ แล้วก็วันที่หนึ่งนะครับ ก็ทางโรงภาพยนตร์เขาก็มีโปรโมชั่นดูซองแดงหนังผีราคา เก้าสิบเก้า บาทเอง ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ามีเวลาว่างหรือว่าดูแล้วอยากจะดูอีกนะครับ ก็ไปเจอกันในโรงภาพยนตร์ได้นะครับ ก็จริงๆแล้วช่วงนี้มันก็น่าจะเป็นช่วงแบบอ่า
จะเข้ากดบัตรคอนเสิร์ต
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายของของซองแดงที่อยู่ในโรงแล้วโหพูดแล้วเศร้าเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
ฟ้องหย่าฟ้องหย่า
ฟ้องหย่า
ฮะก็ถ้าใครว่างก็เรียนเชิญไปดูนะครับซองแดง แต่ว่าไม่ใช่แบบไปดูรอบที่แบบเขากดบัตรกันนะกดบัตรก่อนนะกดบัตรก่อนพรุ่งนี้ตื่นเช้ามากดบัตรก่อนแล้วค่อยไปดูหนังครับหรือหรือถ้าไปดูหนังรอบตีสี่มีไหมแล้วก็ค่อยมากดบัตรแปดโมงก็ได้เหมือนกันตามสะดวก
พวกไปเรื่อยอยู่
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะแอบแซวนิดนึงเรื่องพี่แจ็ค
เออพี่แจ็คร้องเพลงเราพี่แจ็ค
อ๋อเพลงพี่แจ็คเขาไปร้องเพลงวิบวิบวับวับ
ฮะ
ร้องเพลงวิวิวับ
อ
ของเราเ
วับแล้วเขาไม่รู้
่า
ออ
ว่าแบบเออเป็นเพลงเรา
ครับ
เออ
หมายถึงว่าอะไรนะเขาเขาไม่รู้
พี่แจ็คเขา
เขาเขาไม่รู้ว่าเป็นเพลงของกิ้น
ว่าเป็นเพลงเรา อ๋อ
เออ
ฮะ
แสดงว่าเพลงเรา mass มากพี่กิ้น
เพลงเรา mass
โอ้ขอบคุณมาก
มัน global ละ
ขอบคุณมาก
เออ
global อีกแล้ว
ขอบคุณ
global ละตอนเนี้ย
global แล้วเนี่ย
จริงจริงๆวัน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 ที่วันที่พี่แจ็คเขามาที่โหนกระแสพี่พี่หนุ่มกรรชัยชวนให้ไปเจออะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าพอดีตอนนั้นอยู่ญี่ปุ่นนะครับก็เลยก็เลยอดเจออะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าฝากความทักทายไปมารอบนี้ก็เลยไม่ได้เจอไม่ได้เจอพี่แจ็คเลย
อ่า
พี่พีไปเจอมาไหมเนี่ย
เขาติดต่องานมาแต่ว่าคิวไม่ตรงกัน
อ่า
เอาจริงๆถ้าเราว่างแบบทุกอย่างเคลียร์อะไรเงี้ยถ้ายกหูปุ๊บเราไปเลยไหมถ้าเราว่าง
ถ้าผมว่าผมไปอยู่แล้วใช่ครับผมไปอยู่แล้วก็ไปไปแบบเฮฮาสนุกสนานอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าอ่านานๆเขามาทีเราก็ไปไป greeting ทักทายแล้วก็เหมือนกับว่าแบบพูดคุยอะไรกันอะไรเงี้ย
ไหนฝากฝากความคิดถึงพี่แจ็ค
เออ
ชวนชวนเขามาดูคอนเสิร์ตด้วย
เออลองชวนลองชวนพี่แจ็คดูจะมาร้องเพลงเนี้ยในคอนเสิร์ต
เออ
Hi Jackson I miss you so much and next time if you come to Thailand let me know we should meet up very very soon
เออ
ครับ
ไหนร้องเพลงร้องเพลงให้พี่แจ็คฟังสิ
ร้องเพลง
เออเพราะเพราะว่าเออเพราะว่าพี่แจ็คเขายังร้องไม่
เพลง แบบวิบวิบวับวับเนี่ย เขาร้องไม่
เอา
จังหวะ
ไม่มี
เหรอ
เอ
คีย์
เราสอนเขาหน่อยเราสอนเขาหน่อย
อ
อ๋อ
สอนเขาหน่อยอ่ะ
สอนเขาหน่อย
อ่ารักแรกพบแบบ
พีพีช่วย acting ไปด้วยได้ไหม
เออให้พี่ acting ไปด้วย
เดี๋ยวผมร้อง
ผมแล้ว
พีพีจะเป็นเรื่องของ body language
อ่า
วันนี้วันเกิดพีพีพีตัดสินใจเอง
อ่า พี่ตัดสินใจเองทุกวันอยู่แล้ว
พี่ตัดสินใจเอง
อย่าง
อ่ะลองอ่ะลองลอง
อ่ะ ถ้าเธอกระพริบพริบพริบปั๊บปั๊บดูจับใจ หน้าเธอใสปิ๊ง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 มันต้องได้ ชอบจริงไม่มุกจุ๊บ ไม่ไหวแล้วครับ ตกหลุมรักปั๊บปั๊บปั๊บเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ วันนี้ไม่ใช่วันเกิดบิวกิ้นบิวกิ้นตัดสินใจเอง
โอเคฝากกดบัตรอีกทีหนึ่งลูกฝากกดบัตรอีกทีหนึ่ง
ก็ฝากกดบัตรด้วยนะครับผม
ครับผม
Billkin and P P Krit The Red Envelope Wedding Concert Presented by JisuLife นะครับผมก็กดบัตรได้แล้วพรุ่งนี้นะครับผมแปดโมงสิบโมงเนี่ยไปได้ไปกดได้ที่
Counter Service Counter Service
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไปเข้าที่เว็บ
All Ticket นะครับผม
เจอกันวันที่ สิบสาม สี่ สิบห้า นี้ที่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เอ้ยเอาเอา เอาเจียวนี่ ข้างบนแล้ว